ท่านอนกันนะนะ ฮะ นอนแต่เช้า ท่านอนทำไมน่าสงสารจังเลย เหมือนเด็กอ่อนเลย หลับอยู่ข้างในหลับอยู่บนกล่อง โกปิ ทำไมวันนี้มันนอนตรงกล่อง ไม่นอนที่นอนนะ เหมือนเด็กเลยนอนหลับ ที่นอนมีก็ไม่นอน ทั้งน่ารักทั้งน่าสงสาร นอนเหมือนเด็กกำพร้าเลย นอนกอดหลังนอนกอดหลัง ทำเป็นนอนนิ่ง เดี๋ยวเผลอแป๊บเดียวกระโดดลงมานั่งเฝ้าขนมแล้ว ดูหน้าสิ ทำไมซุกดีจังเลยหน้าเนี่ย ขนเริ่ม ขนเริ่มยาวอีกแล้ว จะเอ๋ ทำเป็นนอนนิ่ง ทำเป็นคุณหนู ไม่สนใจ ไม่กินเหรอขนม กินไหมคะ เมื่อวานไม่ได้กินขนม เด็กหญิงโกปี โกปีจ๋า ดูไม่ออกเลยเนี่ย อันไหนหาง คือม่วนดีแท้ ม่วนดีแท้ นอนนี่ ทำเป็นนิ่งนะ พอเราหันหลังนะลุกมานั่งเฝ้าขนมคอยดูสิ ทำเป็นนิ่งไปงั้นแหละ ฟอร์ม ดูสิ จะนั่งนิ่ง เอ๊ะ จะนอนนิ่งได้กี่นาที เฮ้ย นึกว่าจะไม่ตื่น ไม่แน่จริงเนี่ย เอาไหมขนม เมื่อวานไม่ได้กินงอนเหรอ งอนหรือว่าสลึมสลือ กลางคืนไม่นอนใช่เปล่า อืม กลางคืนไม่นอนจะเที่ยงแล้วยังไม่ตื่นมาลงมามากินขนมไหม มาเร็วเอาขนมให้มา โอ้ย เห็นหยิบขนมเร็วเลย มาเร็วเนี่ย เร็วเลยอ่ะ ไม่ต้องเรียกเลยทีเนี้ยเห็นขนมอ่ะ เดี๋ยว อันนี้นี่นี่นี่ นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆเดี๋ยวมันหยด วันนี้แดดจ้าแล้ว หนาวเย็นอยู่วันเดียวหนาวเดือนเมษา กินเสร็จก็ไปละ ที่เก่าเวลาเดิม นั่งดูนก รู้ ไปละขึ้นแล้ว นั่งหน้าต่าง แอบดูนก ทำความสะอาดเอง อยู่ๆก็ออกมานั่ง นั่งเฝ้ากันให้ยุงกัดอยู่เนี่ย มีอะไรหรอกนั่งมองหลังบ้าน มันชอบมีแมวจรเดิน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไปนะ สองรอบเลยนะที่เดินไปเดินมาเนี่ย ไม่ไป มาสิเดินมาสิจะพาไปเร็ว หวาน เดินมาสิ ก็นอนตรงที่มันไม่เกะกะหน่อยสิลูก เนี่ยนอนไปนอนมาเดี๋ยวก็หลับอยู่ตรงนี้แหละ หลับไม่เป็นที่เป็นทาง หลังจากหนาวอยู่มือเดียว สภาพอากาศมาเป็นปกติ เนี่ยตรงนี้แหละเสาไฟตรงนี้แหละที่มีคนมาต่อนกเขาแล้วเราต่อว่า ลองโต้ตอบกันนะ อีกตัวลองอยู่ฝั่งนู้น ไปเข้าบ้านลูกปะ มานั่งสับประงกอยู่ตรงนี้ปะ อุ้ยหายไปเป็นสิบวันเพิ่งจะเห็นมานึกว่าตายแล้ว นกปีกหัก อยู่ๆก็โผล่มาโอ้โหยังมีชีวิตอยู่ กินอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ยอยู่รอดมาได้อะ ลงมาลูกเร็วๆไซขนอยู่เพราะว่าปีก จำได้เพราะว่าปีกข้างหนึ่งเขามัน มันฮุบไม่ได้ไงที่เขาปีกหักอะ เห็นที่ไหนก็จำได้ นี่มาเกาะสายไฟหน้าบ้าน เขาก็เหมือนนกป่วยอะ ลักษณะเหมือนนกป่วยอะ ไม่บินเฉิดฉายเหมือนนกตัวอื่นน่ะ ดูที่ยืนยืนก็เหมือนยืนไม่ไม่ตรงอ่ะ ยืนไม่นิ่ง ทำไงถึงจะเอาอาหารให้ได้ เห็นแป๊บเดียวจำได้เลยเพราะหางเขานี่เรา หางกับปีกเขานี่คือมัน มันไม่สมานกันแล้วอะ ทำไงอะลงมาลูกเร็วมากินอาหารเร็วให้ข้าวมาเร็วลงมาเร็ว ดีใจดีใจยังมีชีวิตอยู่ เราก็เลี้ยงเขาตั้งสิบกว่าวันนะเขาก็น่าจะคุ้นเคยอะ น่าจะลงมาขอข้าวกินนะ ลักษณะเป็นเป็นนกป่วยอะ ดูก็รู้เลย